เด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษาเมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับ ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียนจงภาคเพียนไปเถิดจะเกิดผลถึงลำบากตรากตรำก็จำทนเกิดเป็นคน ขยันอ